แอโร่ซอฟทุ่มเทเพื่อคนไทยช่วยกิจการไทยรายย่อยโปรโมทฟรี ไปชมกันเลยจ้า
ห่อหมกปลากายของเรานะคะ เนื้อปลาไม่มีก้างโหระพาใบยอ ไข่ตุ๋นหน้าไก่สับ หน้าปูอัดกุ้ง หน้าสาหร่าย ของพวกนี้เราจะทำสดทุกวันเลยค่ะทำใหม่วันต่อวันนะคะ มาได้ที่ตลาดประชาอุทิศทุ่งครุค่ะ
ชื่อร้านขนมครกใบเตย จะมี 2 สาขานะคะ มีที่ตลาดหัวมุม ตลาดนายใหญ่ ขนมที่ร้านก็จะมีแป้งจี่ ขนมม้วน แล้วก็ขนมครกใบเตย ที่ขายดีที่สุดก็จะเป็นขนมครกใบเตยนะคะ ลูกค้าสามารถแวะเข้ามาที่นี่ก็ได้ หรือว่าจะสั่ง LINE MAN ก็ได้นะคะ
เกี๊ยวซ่าของทางร้านเนี่ยก็จะเป็นเกี๊ยวซ่าสูตร homemade ครับที่ทำกินกันที่บ้านนะครับผมพิเศษอะไรเงี้ยครับเวลาครอบครัวรวมตัวกันบะหมี่เย็นญี่ปุ่นครับเป็นโซเมงนะครับผมก็คือเป็นสูตรของที่บ้านเหมือนกันเส้นก็จะมีความนุ่มอร่อยแล้วก็มันก็จะบาง สามารถติดตามทางเพจได้นะครับก็คือเพจตามชื่อร้านเลยครับนิฮงคิทเช่นนะครับ
เราร้านข้าวมันไก่นะคะ ร้านบอสอข้าวมันไก่รสเด็ดนะตั้งอยู่ที่ในตลาดนายใหญ่เลียบคลอง2มีข้าวมันไก่ก๋วยเตี๋ยวไก่ มีไก่สับไก่ทอดไก่ผสมข้าวซอยน้ำเงี้ยว ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ สั่งได้ในเพจพุทธแพนด้าไลน์แมน
โฆษณาฟรีจากแอโร่ซอฟแฟนบอลชาวไทยช่วยกันอุดหนุนพ่อค้าแม่ขายรายเล็กๆกันด้วยนะจ๊ะ